ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำนักเรียนนักศึกษาและผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารับมอบรางวัลประเภทนักเรียนนักศึกษาประกอบด้วยระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายประกาศนียบัตรวิชาชีพประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงการศึกษาวิชาชีพและอุดมศึกษาโดยคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาที่มีความประพฤติดีมีผลการเรียนดีเด่นจากสถานศึกษาทุกระดับทั่วประเทศในปีนี้มีผู้ได้รับรางวัลจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน รางวัลประเภทสถานศึกษาประกอบด้วยระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา มัธยมศึกษา อาชีวศึกษา และการศึกษาวิชาชีพ โดยคัดเลือกจากสถานศึกษาทุกระดับที่จัดการศึกษามีคุณภาพ ได้มาตรฐานดีเด่นของแต่ละปีการศึกษาทั่วประเทศในปีนี้มีสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม แห่ง และสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานติดต่อกัน สาม ครั้งภายใน สิบ ปี จำนวน เก้า แห่ง